ดีคนไทย แล้วไปไหนต่อ
แล้วก็นั่งเล่นเกมครับขอบคุณ
เล่นเกมเลยครับ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
ไม่ทันแล้ว
ไม่
เรามาตายกันเถอะรอบนี้
สวัสดีคนไทย
เพื่อนไลฟ์แล้วนะครับขอคอมเมนต์ด้วยนะ
อยากเปลี่ยนชื่อก็ไม่บอกใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอคอมเมนต์ด้วยนะครับ
เราเปลี่ยนชื่อกันเถอะ เราเปลี่ยนชื่อกันเถอะ
เราไปกลางกัน
เฮ้ยเป็นฝรั่งเหรอ Hi Hi มา
Hi Hello I am India
อะไรนะ
India
อ๋ออินเดีย
ฉันมาจากประเทศอินเดีย
พูดภาษาใต้สิ
สวัสดีครับพี่เบ้า
อินเดียธรรมดา
อินเดียใต้
อินเดียแดง
สวัสดีค่ะคนไทย
เก็บพูดดิเก็บดิ
ความกล้าไม่มี
เอาไม่อ่านคอมเมนต์เหรอ
อ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับใครอ่านคอมเมนต์ครับ
เพื่อนอ่านด้วยเพื่อนอ่าน
หนูต้องอ่านจากไหน
ในโทรศัพท์
อ่านจากในโทรศัพท์ครับ
โอ้ว้าว
ผมเป็นฝรั่ง
แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งคนไทย ไทยรอแป๊บหนึ่ง
ขอ toxic
ถ้าสมมุติเรา
ขอ toxic ด้วยนะครับ
บอกทุกคนว่า
ขอ toxic ด้วยครับ
ถ้าเราบอกทุกคนว่า เน็ตเรากากเราไม่อ่านคอมเมนต์ทุกคนจะว่าเราไหม
ไม่
ไม่ว่าฉันไม่เปิด
พี่เป็นแฟนกันเหรอคะ อ่านด้วยครับ
แป๊บนึงค่ะเข้าอยู่ค่ะเราแป๊บนึงเน็ตกากนะคะ
เขาเป็น toxic แล้ว
ฮะ
ชอบเดี๋ยวเจ้าของช่องเป็น toxic เลย
ไม่อ่านเลย
นี่
เปิดไหนวะพี่ช่วยหนูด้วย
แอบชอบใครไหมครับ
เป็นไงวะ
แอบชอบน้องอะค่ะ
ไปแล้ว
อืม
เอาพี่อ่านให้หนูฟังแล้วกันนะ
นี่ ช่องคอมเมนต์
ไม่สนใจคนดูแล้วเหรอ
ไม่สน
เติมเน็ตให้หนูก่อน
ไป
ที่สุดอะ
อ่าน
ไม่ชอบ
มาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่อง
ไม่ชอบพี่อ่ะ
ไม่ชอบมึงเหมือนกันค่ะ
อยากทดสอบ
เล่นด้วยได้ไหม
เล่นนี่มาจอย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 ถ้าหาห้องเจอจอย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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จะกดรายงาน
กด
เฮ้ยไม่
ไลเลยอ่ะไล
ไปเลย
ได้เอีย
กด
เลยไล
ช่องกู
ไปเลย
เลยไม่ใช่ช่องพี่อ่ะไลเลยค่ะไม่ใช่ช่องพี่นะ
ได้ดี
อย่าพูดอย่างนี้อย่ามาอย่า พี่ตั้งใจเล่นหน่อย
ยังจะเล่นหน่อย
แล้วเงยหน้าขึ้นมาคือ
รายงานแน่รายงานเลยค่ะน้องไม่ใช่ช่องพี่ค่ะ
เฮ้ย อะไรงานอะไรแล้ว
ไม่น่ารักเลยค่ะอ๋อช่องอื่นค่ะใช่ไม่ต้องรู้ช่องนี้นะช่องนี้เป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้
ถูกใจก็อยู่ไม่ถูกใจก็ออก
เล่นอ่อนอย่างนี้แฟนไม่ว่าเหรอครับ
พี่อ่านจากไหนเนี่ย
ฮะ เอามีคอมเมนต์ขึ้นมาไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
แล้วก็เป็นรันจัดเลยนะ
โอ้โหไม่อ่านไม่ทันค่ะปิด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  ปิดราคาไหมคะ
พี่มีคนที่ชอบยังครับ
แล้วน้องมีคนที่ชอบไหมคะ
มี
ถ้าน้องไม่มีแต่พี่มี
ชอบมีด้วย พี่สวยมากค่ะ
โอ้ยน้องสวยเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
หมายถึงพี่เสื้อขาวข้างหลังนะครับ
โอ้ยโอ้โหธรรมดามากเลยค่ะ
ธรรมดาครับเฮ้ย
พี่มาคอมเมนต์ลงเองเหรอ
ไม่รู้เอเนี่ย
พี่เอ้ยน้องมาพี่มาพี่เราอ่านอยู่ค่ะมา
โอ้ย
น้องไปพิมพ์พี่ลงไปพิมพ์แทนแล้วนะคะ ลงไลฟ์ไปแล้วค่ะแป๊บนึงค่ะพี่ข้างหลังเขาให้เล่นก่อนเดี๋ยวลงไลฟ์ขอ2
พิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์เลย
ทีนะ เดี๋ยวเจอกัน
ได้ได้
ขอ2 ทีค่ะ2 ทีค่ะ
อะไร
พี่เสื้อขาวหล่อมากค่ะอุ้ยขายได้ค่ะ
ธรรมดาธรรมดา
แต่แฟนห่วงนะคะวันนี้ หนักอยู่ค่ะ
หนักอยู่บอกเลยหนักอยู่
แมว1 ตัวมี4 ขาแล้วแมว9 ขามีกี่ตัว
สี่
แมวบ้านน้องมี9 ขาค่ะ
แมวก้าวขาก็มีทั่วไปเนาะแมวที่ไหนเดินไม่ได้เนี่ย
แมวบ้านน้องมี9 ขาถ่ายรูปพี่ดูหน่อยพี่อยากเห็นกัน FC พี่เสื้อขาวนะคะ
ธรรมดา
ปิดเลยน่าเบื่อแต่สนุกอะไรอ่ะน้องมาเล่นกับพี่มา
บอก บอกเขาไม่ได้ไอ้
พี่ผู้หญิงทำอะไรอ่ะผู้หญิงคนไหนอ่ะ อันนี้คนนี้เปล่าคะคนนี้ก็ผู้หญิงเหมือนกันนะ
ผู้ชาย
หมุนกล้องหน่อยครับให้พี่หมุนไปไหนอะน้อง พี่หมุนไม่ได้อันนี้คอมเกียร์
อ้าวเต็มตัวครับเต็มตัวลงไลฟ์ครับ
พี่เสื้อขาวมานั่งทำไมคะอยากรู้
นั่งคุม
อ๋อ หาไม่ได้ค่ะมีแฟนแล้วขอโทษค่ะ ผู้หญิงชุดไทยข้างหลัง stream หรือยัง
เฮ้ย
พี่ว่าจะชวนมา stream อยู่น้องรอแป๊บนึงคนต่อไปเดี๋ยวน้องเห็นแน่รอแป๊บนึงโลกกลมโอ้
เอา
โลกกลมเหมือนกันนะคะเนี่ย
ลงไลฟ์ลงไลฟ์ครับลงไลฟ์
ลงไลฟ์เอาวันนี้ค่ะไปค่ะไปค่ะ
เฮ้ย ฝากนู่นฝากนี่หน่อย
ฝากพี่เสื้อขาวข้างหลังนะคะคุมกลุ่มต่อไปอะฝากด้วยค่ะอาการหนักเหมือนกัน ไปค่ะไปค่ะปิดไลฟ์ค่ะปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ไอ้ใครบอกพี่เสื้อขาวโลกคม มาตบเลย
ปิดไลฟ์ไปค่ะเนี่ยช่วยด้วยค่ะ
อะไร OBS OBS OBS
เจอ ตัว
ปิดไลฟ์ไปค่ะเนี่ย